สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็กลับมาทำคลิปเพราะเจ้าเกมสนุกมากเลยครับ ก็เกมนี้ครับ ผมลองไปเล่นมาแล้ว2รอบ ก็สนุกครับ สนุกดี ก็แนะนำให้มาลองเล่นกันดูนะ ก็ดูคลิปนี้ก่อนก็ได้ค่อยไปลองเล่น มาเข้ามาในเกมแล้ว เราเป็นไอตัวไหน ตัวหัวเขียว โอ้โห หัวเขียวมีตั้ง3ตัว มองไม่เห็นแน่นอน ท่านผู้ชมบอกเลย นี่โดดแทมโปลีนไปหนึ่ง โดดแทมโปลีนไปหนึ่ง โดดแทมโปลีนไปหนึ่ง ลง โดดไป ตอนนี้เราอยู่ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ น่าจะที่4เอ้ย เราต้องขึ้น เอาไอ้ตรงลูกศรนี้คิดว่าลูกศรพุ่ง โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ยาก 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 เฮ้ย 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 เรารอให้มันพุ่งก่อนนะ รอพุ่ง โอ้ย พุ่ง โอ้ย <laughs> ไม่ได้สักทีอ่ะ พุ่ง โอเค ได้ละ ไป ไป หัก โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้ก็ได้ ขอบคุณครับ โอ้ย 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 มันยากเกินไป ขอผ่านทางครับพี่ โอเค thank you teacher กระโดดไป ง่ายครับทุกคนตรงนี้ง่ายๆ โดดข้ามไป โดด โอ้โอ้ โอ้ย เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ เราเข้ามาแล้วครับ เราเข้าเป็นที่7นะครับ โอเค เข้าอย่างรวดเร็วแล้วก็สวยงามครับ ไม่รวดเร็วสักเท่าไหร่นะ ติดขัดโคตรเยอะ เราก็ตัดไปด่านต่อไปกันเลย เอาเข้ารอบกันแค่12คนครับทุกคน ตกรอบเยอะเกิน ตามจริงต้องเข้ารอบ16คนครับทุกคน แต่เวลาหมดก่อนก็เลยเข้ารอบแค่12คน โอ้โห นะครับเนี่ย คนเกมนี้เล่นไม่ค่อยเก่งนะ ไม่เหมือนผม ผมเล่นโคตรเก่ง อวยตัวเองซะแล้ว ได้เปรียบคนอื่นเขาด้วยแหละ เล่นในคอม ก็แล้วแต่คนถนัด บางคนถนัดในโทรศัพท์ บางคนถนัดในคอม ก็หาว่าเราได้เปรียบก็ไม่ได้ มา เฮ้ย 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 ผมว่าไปหน้าหน้าดีกว่า หน้าหน้า หน้าหน้า ข้างหน้าเลย ข้างหน้าเลย โอเค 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 อยู่ข้างหน้า น่าจะปลอดภัยทุกคน อยู่หลังเนี่ย มันไม่ปลอดภัยเลย โอเค จบ ตกรอบแค่4คนก็จบเกมแล้ว อะไรเงี้ย โอ้โห เกมเร็วมากเลยเกมนี้ น่าจะตกรอบสักหมดแมปเลย ผมบอกเลย เหลือผมคนสุดท้ายแน่นอน เฮ้ย เกมนี้ผมบอกเลย มีคนเดินไปชนเลเซอร์เองตายบ่อยมาก เพราะผมไป ลองไปเล่นมาแล้ว สองตา ก็เลยรู้ โดดไป โอ้นั่นเนี่ย <laughs> นั่นเนี่ย เดินชนเลเซอร์เอง โอ้โห เต้เลย ไม่เต้เลย เต้เลย เออ ตามไป อย่ากระโดด เดินไปโดดลงน้ำพิษนะ อย่านะ บอกตัวเองเนี่ย โอ้ย โอ้ย เกือบโดน เกือบโดน โอ้ย โอ้ยชอ ไอ้ชอ ไอ้ชอว้า <laughs> โอ้ยโดดผิดพลาดนิดนึงทุกคนไอ้เฮ้ยสองคนนี้ตึงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออโดดดิ ผมบอกเลยตรงเนี้ยไม่มีใครรอดหรอกแม่งยากเกิน ก็สำหรับคลิปนี้ก็แพ้ไปครับทุกคนไม่เป็นไร เราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปละบ๊ายบาย